เดียวนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมอบอำนาจให้ผมในเรื่องของการบริหาร หน้าที่ผมก็คือเพียงแค่ให้คำมั่นสัญญากับผู้ถือหุ้นว่า ผมจะจ่ายเงินปันผลให้ เท่าไหร่
ครับ
นะฮะ ต่อปีนะครับ นี่คือสิ่งที่คุยกันคร่าวๆนะครับ
แต่ในส่วนนี้ปัจจุบันคือยังยังไม่ได้ออกไปเปิดเพราะว่าต้องรอให้อ่า เอส จี เอ ให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้เอาไปเปิดฮะแต่เตรียมการไว้แล้วครับ
ครับ เตรียมการไว้แล้วครับ
ครับเพราะถ้าเราไปเปิดเนี่ยเราก็เปรียบเสมือนว่าเรา ยังไงเราหักหลัง กับบริษัทที่เรายังอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องให้เราเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยเราเปิด ซึ่งกระบวนการเปิดผมก็ใช้เวลาไม่น่าจะเกินสามเดือนก็เรียบร้อยแล้ว สามถึงสี่เดือนนะฮะน่าจะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ในช่วงระหว่าง สามสี่ เดือนนั้นที่เราไปเปิด เราก็ ยังสามารถใช้ license บุคคลธรรมดาไปก่อนได้พอหลังจากนั้นเราก็โอน
อ่ะครับ
license บุคคลธรรมดาเนี่ยไปอยู่ใน license ของนิติบุคคล ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรที่ยากเลย นะครับ
ครับ ก็ครับท่านผู้ชมในส่วนนี้ในช่วงเบรกแรกเราอาจจะได้เห็นว่า จะทำเพราะเหตุใดทำไมถึงคุณปานวัฒน์จะออกไปเปิดบริษัทใหม่ที่จะทิ้ง เอส จี เอ ที่ปั้นมากับมือโดยที่เราก็ได้เห็นว่าเป็นบริษัทที่สามารถรับรางวัลมาต่อทุกปีถึงห้าสมัยตั้งแต่นายกรุ่น
รุ่นแรกนายกสุรยุทธ์ฮะ
รุ่นครับ ครับสุรยุทธ์ก็ผ่านมา สามสี่ คนแล้วก็
ครับผม
ยังยืนหยัดกันอยู่แต่ว่าต้องดูจับตาดูต่อไปว่า ในเบรกหน้ายังมีอะไรที่จะคุยกับคุณปานวัฒน์อีกมากมายโดยเฉพาะกระแสทางการเมืองแล้วก็มุมมองของโบรกเกอร์ในปีหน้าจะใกล้ เอ อี ซี เข้ามาเดี๋ยวพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับ
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ ที วี ดี
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด จี้จุดตายขายตรงยุคดิจิตอล ปฏิวัติตัวแทนก่อนสูญพันธุ์ การเมืองวิกฤตเบี้ยก่อการร้ายพุ่ง ประกันโอนความเสี่ยงลูกค้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค้าปลีกลุ้นโค้งสุดท้ายไตรมาสสี่ สหพัฒน์ยอดขายตกฮวบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันทัวร์อบรมศัลยกรรมเกาหลี บั่นทอนธุรกิจองค์รวมในอนาคต ระดมทัพผู้นำร่วมทำศึกไม่ปิดกั้นทำกี่ค่ายก็ได้ จับตานิวเคซีไลท์ รุกตลาดขายตรงแรง ตลาดปิ้งย่างแข่งเดือดรับกระแสนิยมพุ่ง มิยาบิลุยเปิดสาขาพร้อมขายแฟรนไชส์ ขายตรงเฮือกสุดท้ายเคลื่อนขบวนเต็มสตรีม ศึกปีหน้าชี้ชะตายักษ์ไบนารี่ใครครอง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
ครับเข้าสู่ช่วงที่สองของสนทนาภาษาประกันนะครับเรายังมีอะไรคุยกันอีกเยอะ กับคุณปานวัฒน์นะครับครับก็อยากจะสอบถามคือในมุมมองของโบรกเกอร์ก็ใกล้ เอ อี ซี เข้ามาแล้วก็ไหนๆก็คุณปานวัฒน์ก็มี vision ที่จะไปเปิดบริษัทใหม่เล็งเห็นอะไรกับ ธุรกิจโบรกเกอร์ประกันภัยครับ
ครับผม คือตอนนี้เราต้องยอมรับว่าธุรกิจโบรกเกอร์ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย หลายโบรกเกอร์ยังทำธุรกรรมเหมือนเป็นตัวแทนของบริษัทประกัน
ครับ
ก็คือมีหน้าที่หน้าที่ขายประกันแล้วเอาประกันส่งบริษัทประกัน บางครั้งก็ขายส่งแล้วไม่พอไม่บริการเลยก็ถือว่าหน้าที่บริการเป็นเรื่องของบริษัทประกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ผมเป็นคนแรกในประเทศไทยที่บอกว่าโบรกเกอร์เนี่ยเปรียบเสมือนทนายความของลูกค้า คำว่าโบรกเกอร์เปรียบเสมือนทนายความของลูกค้าเนี่ยนั่นก็แปลว่า เมื่อเราขายประกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องคอยดูแลสัญญาให้เขาจนครบสัญญาหากลูกค้ามีปัญหากับบริษัทประกันเราก็ต้องเปรียบเสมือนทนายความที่เข้าไปเป็นคนกลางในเรื่องของการเจรจาไกล่เกลี่ย นะครับอันดับแรกเลยนะครับโบรกเกอร์เนี่ยต้องมีแผนกบริการในเรื่องของให้คำแนะนำปรึกษาในเรื่องของการ ไม่เป็นธรรมในเรื่องของการเรียกร้องสินไหมนี่คืออันดับแรกเลยโบรกเกอร์ต้องมีนะครับ นะนอกจากในเรื่องของบริการแล้วในเรื่องของช่องทางจำหน่าย นะครับ โบรกเกอร์ต้องมีหลายช่องทางไม่ใช่ว่าขายขายแค่ช่องทางเดียวนะครับในโบรกเกอร์ในบริษัทใหม่เนี่ยมันต้องมีทั้งช่องทาง ขายประกันในในรูปแบบขององค์กรในรูปแบบของรายย่อยนะครับในรูปแบบของ tele
ครับ
ในรูปแบบของอีคอมเมิร์ซหรือแม้กระทั่งในรูปแบบของทีวี Direct นะครับซึ่งตอนนี้ วิวัฒนาการของการทำธุรกรรมมันเปลี่ยนไปเมื่อมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องไปทำ ช่องทางการจำหน่ายที่มันเปลี่ยนไป ตอนนี้ถามว่า tele มีการขายไหมมีมีการทำมานานแล้วทีวี Direct มีไหมมีกำลังเริ่มทำอยู่ แล้วถามว่าช่องทางที่ทุกวันนี้ที่ทำในทีวี Direct เนี่ย ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ มันก็เปรียบเสมือนว่าผู้เอาประกันซื้อ ซื้อเสร็จไม่รู้ใครมาบริการ ก็ปล่อยไปตามยถายถากรรมถูกไหมโบรกเกอร์ใหม่เนี่ยเราจะทำทีวี Direct ด้วย
ครับ
และเราจะบอกให้ลูกค้ารู้ได้ว่าคุณซื้อผ่านโบรกเกอร์นะทีวี Direct และถึงเวลาคุณเดือดร้อนเรามีคนให้คำปรึกษา นะครับ โบรกเกอร์ใหม่เนี่ยจะ ยาวไปถึงในเรื่องของ การเป็น พัฒนาไปถึงในรูปแบบของ การรับ เป็นผู้ให้บริการ กับบริษัทประกัน
ครับ
นะฮะนี่คืออาจจะเป็น concept ใหม่ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่า ผมอาจจะไปเปิดสาขาโบรกเกอร์ในอำเภอบ้านนอก ซึ่งบริษัทประกันไปไม่ถึง
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถามว่าอำเภอบ้านนอกเนี่ยเขาก็ต้องมีเรื่องพรบซึ่งทุกคนมีพรบรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
อ่ะใช่ครับ
ถามว่าเวลาเขาเกิดเหตุ เขาต้องไปยื่นที่ไหนนะครับก็ต้องมายื่นที่ตัวจังหวัด
ตัวตัวจังหวัดครับ
ใช่ไหมครับบางครั้งอำเภอบ้านนอกกับตัวจังหวัดห่างกัน
ก็น่าจะเป็นร้อยโลครับ
ร้อยกิโล ถูกไหมครับเพียงแค่เงินบางที ค่ารักษาพยาบาล สองสามพัน บาท
ครับแต่ขับรถออกมา
ใช่ไหม เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้เขาเสียเวลาแล้วเขาก็ไม่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ใช่ไหมครับผมก็มีความคิดว่าผมอาจจะไปคุยกับทางบริษัทกลางผู้ประสบภัยจากรถ
ครับ
ว่าถ้าผมเปิด
สาขาย่อย
สาขาย่อยที่อำเภอต่างๆเนี่ย ผมจะ คุยกับบริษัทประกันว่าโอเคถ้าคุณขายพรบเกิดเหตุเคลมเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผมจะเป็นคนกลางได้ไหมให้เขามายื่นเอกสารลักษณะคล้ายๆเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะฮะ
อ่าครับ
ให้เขามายื่นเอกสารผมก็อาจจะคิดค่าธรรมเนียมกับบริษัทเคลมละสิบบาทยี่สิบบาทก็เหมือนธนาคารนะมาโอนเงิน
ฮะ ครับ
นี่นี่คือความคิดที่ผมที่ผมคิดว่า ถึงวันหนึ่งโบรกเกอร์ต้อง ต้องต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยน
นะครับต้องมีบริการที่หลากหลายต้องมีช่องทางของรายได้ที่มากขึ้นเพราะตอนนี้แม้กระทั่งคอพอก็ยังบอกเลยว่าสมัยก่อนบริษัทที่จะเปิดโบรกเกอร์ได้ วัตถุประสงค์ของคุณทำได้แค่วัตถุประสงค์เดียวคือเรื่องการขายประกัน
ครับ
แต่ตอนนี้คอพอเขาก็เปิดแล้ว แม้กระทั่งเซเว่นก็มาขอเปิดโบรกเกอร์ได้ไปรษณีย์ก็มาขอเปิดโบรกเกอร์ได้ก็แปลว่าตอนนี้
ครับ
ทุกบริษัท ที่มีหลากหลายวัตถุประสงค์ก็สามารถทำธุรกรรมด้านโบรกเกอร์ได้
ครับ
นะครับ
ก็ในส่วนนี้อย่างที่คุณประวัติเล่ามาก็คือว่าอาจจะเป็นแนวทางของบริษัทใหม่หรือเปล่า ที่เราต้องการจะทำอย่างนี้
ครับ ครับนี่ต้องเป็นแนวทางบริษัทใหม่แน่
ครับ
ถึงวันข้างหน้าเนี่ยถ้าเราเราเปิดบริษัทใหม่คปภ.ก็ต้องให้เราเขียนแผนธุรกิจ
ครับ
เพื่อที่ไปยื่นเสนอต่อคปภ.ถูกไหมในแผนธุรกิจเราเราก็จะเขียนให้คปภ.ทราบล่วงหน้าเลยว่านี่คือแนวทางที่เราจะทำ จะเป็นแผนธุรกิจที่คปภ.เห็นแล้วเออมันจะไม่เขาเรียกไงไม่ไปซ้ำเหมือนกับชาวบ้านเหมือนโบรกเกอร์อื่นๆในทั่วๆไป
ครับ
จะเป็นการทำธุรกิจที่เน้นในเรื่องของการบริการ ให้กับประชาชนแม้กระทั่งให้ความรู้ในเรื่องของการประกันด้วยให้กับประชาชนด้วยครับ
ครับ ในส่วนของ เอ อี ซี นี่คุณประวัติมีแนวคิดยังไงครับกับโบรกเกอร์ประกันภัยไทยกับ
ครับ
ในการรองรับ เอ อี ซี ในส่วนนี้ครับ
ครับ ในเรื่องของ เอ ซี นะผมบอกนะว่าโดยส่วนมากแล้วนะครับโบรกเกอร์ที่ ออกไปสู่ต่างประเทศได้นะฮะ ที่เราเรียกว่าโบรกเกอร์อินเตอร์นะฮะเหมือนถ้าประเทศไทยไปอยู่เขมรเขมรก็ต้องเรียกเราว่าอินเตอร์ถูกไหมครับตอนนี้
ครับ ครับ
ถามว่าโดยพื้นฐานเนี่ยโบรกเกอร์ที่จะไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยอันดับแรกเลยเขาต้องมีเครือข่ายก่อน ถูกไหมมีเครือข่ายของธุรกิจที่ไปทำธุรกิจในประเทศนั้นๆแล้วโบรกเกอร์ก็เข้าไป
ครับ
นะครับถ้าในแง่ของผมเนี่ยเราไม่มีเครือข่ายในธุรกิจตรงนั้น ถามว่าเราจะเข้าไปยังไงนั่นคือ ที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตอนแรกผมว่าผมจะทำ เอส จี เอ เนี่ยให้เป็นแบรนด์ของ ผู้นำด้านประกันสุขภาพ
ครับ
ใช่ไหมครับไอแนวคิดผู้นำด้านประกันสุขภาพเนี่ยมันก็จะ โอนย้ายไปอยู่ในโบรกเกอร์ใหม่ ว่าโบรกเกอร์ใหม่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผู้นำด้านประกันสุขภาพคำว่าผู้นำด้านประกันสุขภาพก็คือว่า ประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาวลาวพม่าเขมรหรือแม้กระทั่งมาเลเซีย
ครับ
ถูกไหมฮะซื้อประกันสุขภาพ ผ่านเรา ก็สามารถที่จะมารักษา ในเมืองไทยได้ แล้วก็จับมือกับบริษัทประกัน นะเพื่อที่จะบูมประกันสุขภาพ นะฮะถามว่าในการ ขยาย เอ ซี เนี่ยเราไม่ได้ไปเปิดสาขาที่นั่นเพียงแต่ว่าเราเปิดในเมืองไทย
เราเปิดในเมืองไทยแต่ว่าให้ลูกค้าต่างชาติเข้ามาซื้อประกันในประเทศเรา
มาซื้อกับเราได้อาจจะเป็นในระบบ
ครับ
อีคอมเมิร์ซ นะครับซึ่งคปภ.เขาจะมีกฎเกณฑ์ในการควบคุมการขายอีคอมเมิร์ซถูกไหมครับ
ครับ
หรือว่า เขาอาจจะ ขับรถอย่างเช่นลาวเนี่ยเราไปเปิดสาขาไว้ที่หนองคายเขาอาจจะขับรถข้ามพรมแดนมามาซื้อกับเราเวลาเขาไม่สบายเขาก็ข้ามพรมแดนมารักษา
ครับ
ที่มาเลเซียเขาอาจจะไปเปิดที่สะเดาอะไรแบบนั้นนะครับ
ครับ
เขาคงอยู่ในประเทศไทยเลยครับ
ครับเพราะในส่วนนี้ผมเริ่มเห็นจากโบรกเกอร์ต่างประเทศเข้ามารุกในตลาดบ้านเรามากขึ้นเห็นมี สองสาม เจ้าที่เข้ามาใน ในส่วนของทั้ง
ครับ
direct ทั้งอะไรอย่างนี้คือมีความคิดยังไงครับกับโบรกเกอร์ต่างชาติที่เริ่มเข้ามาในประเทศไทยเรา
ครับถามว่าโบรกเกอร์ต่างชาติที่จริงจุดกำเนิดของโบรกเกอร์ในประเทศไทยก็คือโบรกเกอร์ต่างชาติ
ครับ
ที่เข้ามาในช่วงรุ่นรุ่นแรกๆเลยนะครับ นะที่ณวันนี้เขาเข้ามารุกเนี่ยก็แปลว่าจะเป็นโบรกเกอร์ที่เขามีศักยภาพในเรื่องของการทำระบบอีคอมเมิร์ซ ตอนนี้ที่ผมดูแล้วว่าโบรกเกอร์ต่างชาติที่จะมีความเชี่ยวชาญมากนะในเรื่องของอีคอมเมิร์ซกับเรื่องของทีวี
ครับ
Direct นะครับส่วนเรื่องของ tele เนี่ยคิดว่าโบรกเกอร์ไทยเนี่ยสู้เขาได้สบาย
ครับ
แต่เรื่องของระบบอีคอมเมิร์ซกับ ทีวี Direct เนี่ย เทคโนโลยีความพร้อมในเรื่องของการลงทุนเนี่ยในโบรกเกอร์ไทยเนี่ยก็มีอยู่แค่ สองสาม บริษัทที่ทำกันอยู่ นะครับแต่ศักยภาพในเรื่องของการรับต่างชาติเนี่ยถ้าต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะมีบริษัท ในเครือข่ายของเขา
ครับ
ซึ่งเขาสามารถที่จะ worldwide ได้ทั่วโลกนะครับแต่ยังไงแล้วในอาเซียนเนี่ยผมก็ยังมองว่า ประเทศไทยเนี่ย เป็น hub ของการรักษาพยาบาล
ครับ
นะฮะสิ่งที่เขาจะขายได้ดีที่สุดในเรื่องของการประกันสุขภาพ นะครับ
ก็ในส่วนนี้ขอประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองที่ตอนนี้มีทั้งสองม็อบในส่วนของประกันภัยเรามีความคิดเห็นในส่วนนี้กับม็อบสองม็อบนี้ยังไงครับ
ครับ
กับการเมืองที่ร้อนระอุในช่วงนี้ครับ
จริงๆการที่มีม็อบเยอะประกันภัยไม่ชอบ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับถ้าเมื่อไหร่ประเทศไทยมีม็อบเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ปัญหาในเรื่องของ การ ทำประกันต่อเนี่ยลำบาก โดยเฉพาะในเรื่องของภัยก่อการร้ายภัยจราจร
ครับ
เพราะประเทศเราเคยมีประวัติศาสตร์ในเรื่องของการ ม็อบแล้วเกิดการเผา ถูกไหมฮะเผาห้างสรรพสินค้าเผาอาคารใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
นะเมื่อใดถ้าเกิดประเทศไทยมีม็อบอยู่เยอะๆถูกไหมปัญหาของธุรกิจประกันก็คือบริษัทประกันก็จะคิดเบี้ยประกันในเรื่องของภัยจราจร ภัยสงครามการเมืองภัยก่อการร้าย
ครับ
แพงขึ้น มันก็ตกกับนักธุรกิจ นะฮะในเมืองใหญ่ๆนะครับซึ่งจะทำให้โอกาสจะซื้อเบี้ยประกันราคาถูกเนี่ยมันยาก